ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ทางเดินเข้าก็อาจจะเปียกๆนิดหน่อย ก็มาดูกันนะคะ ว่าจะได้เห็ดผึ้งหวานไหมนะคะ เห็นใน เฟซบุ๊ก ของคนที่บางบางเพจอะค่ะเขาก็เจอนะคะ แต่ไม่รู้ยังจะเจอหรือเปล่าล่ะก็เห็ดผึ้งหวานนี่ ไปดูกันดีกว่าค่ะ ตื่นเต้นตอนนี้ก็มีเห็ดต่างๆขึ้นมาแล้วค่ะแต่ว่าไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะคะ เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่หรอกค่ะเขา ขึ้นมาหลอกดาวนะคะ เราไปดูเห็ดมันปูเราดีกว่านะคะ แล้วก็จะมาเอาตรงที่เดิมนี่แหละค่ะ ที่ยังเหลือไว้นะคะ เขาก็ใหญ่โตให้อยู่นะคะ นี่นะคะ นู่นนะคะ แล้วแกก็เก็บอยู่นะคะ เก็บสักหน่อยนะคะ เราจะไปดูตรงที่ยังเหลือไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ขอเก็บอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปได้ค่ะ ต้องเอาเลือกเอาชัยก่อน ก็เจออีกแล้วนะคะ อุ้ย ดอกอย่างสวยเลยนะคะ
Veliko.
นี่แหละค่ะ หนึ่ง สามดอกนะคะ ยังจะไปดูแถวนี้แหละค่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ <laughs> อันที่ยังเหลือไว้จริงๆด้วยค่ะ โอ้ย โชคดีนะคะ แต่ยุงก็ เหลือเกินนะคะ มากัดหงกัดหัว นี่ไงคะ ที่เอี้ยงเหลือไว้ เขาโตๆให้เอี้ยงจริงๆค่ะ อาย ซ่อนอยู่ด้วยนะคะ สีเหลืองๆนี้นี่ นู่นนะคะ ซ่อนอยู่ค่ะ เอี้ยงเก็บเลยค่ะ นี่ไงคะ อันไหนที่ยังไม่เก็บแล้วมาเก็บ เอ้ย เหลือเก็บไว้ มันก็จะได้เก็บอีกค่ะ ว่าแต่ตรงนู้นได้ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อยู่ไม่ไกลกันมันต้องได้สิคะ เอาตรงนี้ก่อนที่เอี้ยงเหลือไว้ อืมไปค่ะเก็บก่อน ค่ะ แล้วก็มา มานี่แล้วนะคะ แกบอกว่า แต่มันสวยนะคะ แล้วดูเขาเกิดสิคะ ที่ผู้เอี้ยงยังไม่เก็บ อุ้ยฝั่งนู้นก็มีนะคะ ไอ้เฮ้ย เดี๋ยวพามาดูดอกใหญ่ค่ะ เห็นแล้วมันสวยมาก <laughs> โอ้ยมือไม้สั่นอีกแล้วค่ะ อือหือ
Viime viikolla sinä ei ollut mitään.
ใช่ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเราไม่เก็บกันนะคะ
Tai mikäs?
แต่ว่ามีแต่แบบ ต้องทำความสะอาดหนักนะคะนี่ <laughs> โอ้ยมีความสุขค่ะที่ไม่เก็บแล้วมันได้ดอกใหญ่ๆขนาดนี้นี่ ฝนตกประมาณนี้กำลังดีนะคะ อุ้ยตั้งเยอะนะคะนั่นที่มองไปเห็นเหลืองๆนู่น ไปเดินแกเดินไปนู่นค่ะ แล้วก็ไปนู่นอีกเลยนะคะ ว่าแล้วเก็บก่อนนะคะ <laughs> เก็บค่ะเก็บ แล้วเราก็จะลงมือเก็บเลยนะคะ ดอกใหญ่ๆ อือหือ เดี๋ยวจะเอาให้ดูสักดอกนะคะ โอ้โห ดอกอย่างนี้แหละค่ะ ตามหามานานแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ดอกที่หนึ่ง แต่ว่าเหมือนเขาโดนเหยียบเลยนะคะ ที่เขายังไม่ขึ้น โอ้เขาไปแอบอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เจ็บใจนะคะนี่ ดอกอย่างนี้นี่ ทำความสะอาด ยากนะคะ เพราะว่าฝุ่น ไม่ใช่ฝุ่นนะคะ ฝนตกค่ะ ว้าอะไรคะนี่ โอ้นี่ก็ญาติเขาค่ะ ไม่เอาไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเอ็งเก็บก่อนนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เขาเรียกว่าเห็ดหนังไก่หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ยังดูก่อนนะคะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ เห็ดหนังไก่ นี่เลยค่ะ ข้างล่างเขาจะเป็นขุยๆอย่างนี้แหละค่ะอู้ เกิดแล้วนะคะทำไมเขาต้นสูงจังเลย หนังไก่ได้หนังแก่อะไรประมาณเทือกๆนี้แหละค่ะ
Mikä se on?
แก้วใต้เนน โอ้ยดูเจ้าบ้านเขาสิคะ อ้วนเลยนะคะสองตัวค่ะอยู่ด้วยกัน เยี่ยงดูก่อนนะคะจะเอาหรือเปล่า ค่ะก็เดินมาถึงเกือบจะถึงที่เดิมแล้วค่ะแล้วเอี้ยงก็มองเหลือบมาเห็นนะคะว่า โอ้โหดอกนี้เขาเพิ่งเกิดแล้วก็ไปแอบดีๆนะคะ บ้านเราก็ไปลี้กันนี่แหละโอ้แม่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  เห็นไหมล่ะคะกล้องล้มเลยค่ะ เป็นกันไหมล่ะคะเข้าป่ามีการเอาแม่มาด้วยนะคะ ยังเป็นประจำนะคะอุทานนี้ โอ้แม่ก็ว่าแม่อยู่ของแม่ไม่ต้องเอาแม่มาด้วยก็ได้ อีกดอกหนึ่งแน่เลยค่ะค่ะแกก็มองเห็นนะคะดอกหนึ่ง แล้วก็เป็นดอกที่สวยด้วยนะคะ อุ้ย สองสามดอกค่ะ โอ้ยไม่ใช่ธรรมดานะคะนี่ ว้าวนะคะแล้วเอี้ยงก็เดินมาเจอค่ะ ว่ามันคือเห็ดกันเตเล่นะคะ <laughs> เออเยอะมากเลยนะคะสวยๆค่ะ ว่าแต่ว่านี่คือเห็ดอะไรเอ่ย ดอกใหญ่ด้วยนะคะว่าแล้วก็เก็บสิคะ โอ้เหยียบอยู่แล้วค่ะ ไม่รู้แกชอบเหยียบนะคะนี่ตอนนี้ก็อยากจะถ่ายให้ดูด้วยนะคะก็เลยต้องใช้ ขาเนี่ยค่ะหนีบไว้ให้เป็นประโยชน์ สวยจริงเลยนะคะ อย่างนี้ต้องเก็บให้หมดเลยค่ะแกยิ่งชอบว่ามันเด็กเล็กอยู่ อนุบาลยังก็จะเก็บนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นที่ใหม่นะคะนี่ คือเขาจะเกิดแบบถ้าเป็นความชุ่มชื้นเพียงพอก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ อันนี้โอ้ยอันนี้แกก็เหยียบเกือบจะเหยียบไปแล้วค่ะที่นี่ที่ตรง เท้าแกเนี่ยค่ะ แกชอบเหยียบไปทั่วนะคะ แล้วก็ยังก็คิดว่าใครมันมาเหยียบนะคะ <laughs> เจอตัวแล้วค่ะคนที่เหยียบเห็ด อืม ตอนนี้ก็อยู่ในที่ใหม่ที่อยู่ใกล้ๆกันเองก็เดินไปเดินมาเองก็มองนะคะก็จำได้ว่าเขาเคยเจอ แล้วก็เจอค่ะ <laughs> เขาซ่อนอยู่นะคะอันนี้แล้วก็ ตรงนั้นด้วยโอ้ย เยอะค่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ คือเห็นแล้วดีใจนะคะ มองเข้าไปนั่นคือใช่หมดเลยนะคะไอ้ที่สีเหลืองๆนู่นนะคะ <laughs> อุ้ยดีใจค่ะดีใจเก็บก่อนนะคะแล้วเอ็งก็จะทำการเก็บอันที่ยังเจอก่อนนะคะเอ็งก็เลยบอกแกให้ระวังนะคะเพราะว่า แกชอบเหยียบไปทั่วเลยนะคะถ้าได้อย่างนี้รับรองค่ะว่า ได้กลับบ้านไม่เกินสิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ <laughs> เหมือนอาทิตย์ที่แล้วล่ะค่ะเต็มวัยค่ะ ดอกโต อือ ค่ะน้องน่ารักมากเลยนะคะน้องเห็ดของเอี้ยงนี่ก็มานั่งเก็บในนี้แหละค่ะแต่ว่า ไม่ให้แกเข้ามาค่ะเพราะว่าแกชอบ เก็บแบบเสียเสียให้หายนะคะเอี้ยงก็เลยเข้ามาเองนะคะ อันนี้อยากเก็บให้ดูมากเลยค่ะเขาออกเป็นกลุ่มมากเลยนะคะ คือไม่ได้เจออย่างนี้มัน ตั้งแต่เอี้ยงตัวเก็บที่ป่านี้ก็เพิ่งเจอแบบว่าลักษณะเป็น หมู่บ้านอย่างนี้จริงๆนะคะนี่ ว่าไปก็เจอมั่งไม่เจอมั่งละค่ะเก็บต่อก่อนนะคะออกมาไม่ไกลกันนะคะเจออีกแล้วค่ะส่วนมากถ้าอันไหนที่แกไม่เคย เจอแกก็จะไม่แวะมาดูค่ะแต่เอี้ยงจำได้ว่าที่นี่มันเคยเจอเหมือนกันนะคะ ว่าแล้ว
Aha.
นี่แหละดอกใหญ่นี่ค่ะแกเก็บแล้วแกชอบทำเสียนะคะแกก็จะเอาทิ้งนะคะ ยังละเงืดเงืดค่ะเสียดายเห็ด เขามีเป็นดอกเป็นกลุ่มนะคะแกให้เหลืออยู่อันเดียวได้นะคะความสามารถนั่นเห็นไหมคะแล้วก็มาถึงนี่นะคะแกก็จะมาเดินหานะคะ ทำไมชอบเก็บไม่หมดคะนี่ พูดยากนะคะกับ บอกว่าให้เก็บไปเยอะๆเลยแกก็ไม่เอานะคะว้ายพูดยากค่ะ ฝรั่งรักโลกนี่จะบอกว่ามันลูกเล็กต้นเล็กอืม ต้องมาเจอคนไทยรักโลกสิคะ ลูกเล็กเด็กแดงก็เก็บหมด จะปล่อยไว้ <laughs> นี่นะคะ นี่ แป๊บๆหนึ่งก็ได้เยอะเลยนะคะ ยิ่งถ้าเจอดอกใหญ่ๆอย่างกลุ่มเมื่อกี้นะคะ โอ้ยบอกแล้วค่ะว่ากลับบ้านเร็วค่ะ <laughs> น้องไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะน้องเห็ดนี่ น่ารักค่ะป่าของเอี้ยง ตอนนี้ก็นี่ค่ะที่เรายังไม่เก็บนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาก็ยังไม่โตค่ะแต่เอี้ยงก็จะ เก็บอยู่นะคะคาดว่า ดอกเล็กก็จะเอาแล้วค่ะตอนนี้ ประมาณนี้ก็ดีนะคะ เก็บค่ะเก็บ เดินมาก็มาเจออีกแล้วค่ะแต่มันหายากมากเลยนะคะช่วงนี้นี่ ต้องเดินมองดีๆโอ้ยบลูเบอร์รี่เห็นแล้วค่ะป่านี้เพิ่งเห็นบลูเบอร์รี่นะคะนี่ไงคะไหนๆเอ้ย โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาค่ะบลูเบอร์รี่ อันนี้ได้ เยอะอยู่นะคะ นี่จ้ะ เหมือนเจอเขียดตะปาดเลยนะคะเต้นเดี๋ยวเอี้ยงนี่กันเดินมาอีกนิดหน่อยนะคะก็จะได้นะคะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะที่เห็นเหลืองๆอยู่ เมื่อกี้ยังไม่เก็บแกว่าไม่เอาหรอคะ ตรงนี้ได้อีกดอกหนึ่งนะคะ น่าจะเริ่มเยอะแต่ว่าคือเขาจะกระจายกันแล้วนะคะตอนนี้นี่ไม่ได้อยู่เป็น หมู่บ้านแล้วนะคะ แต่ยังคิดว่าตรงที่ยังเห็นอยู่ไกลๆนู้นน่าจะใช่นะคะนู่นนะคะ ใช่จริงๆด้วยนะคะเดินลงมาดู ตรงนี้ใช่ <laughs> นู่นนู่นนะคะสีเหลืองๆเต็มป่านะคะใช่ค่ะแกไม่เคยเชื่อเอี้ยงไงคะบอกว่าตรงนี้ก็คืออันแรกนะคะแล้วก็มีอีกนะคะ พาไปดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาเก็บนี่นะคะดอกหนึ่งก็จะเอา แล้วก็นี่ค่ะฮะ <laughs> อยู่ใกล้ๆนะคะได้หายมาดูใกล้ๆนะคะ นี่ แล้วก็นี่ด้วยนะคะเก็บก่อนนะคะ ค่อยไปเก็บอันที่เห็นที่ก่อนหน้านั้น แล้วก็มาเก็บ ป่านี้นะคะแกนะไม่เชื่อเอี้ยงค่ะว่าครั้งแรกมันต้องเป็นป่าของเห็ดมันปูก่อนนะคะตรงนี้นี่ที่ตรงนี้ <laughs> แล้วพอรอบสองก็จะเป็นของเห็ด ดำนะคะ ก็เป็นญาติกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคือเขาก็จะเอออร่อยเป็นคนละแบบ แต่เห็ดเหลืองมันจะหาง่ายกว่าไงคะ แต่เห็ดดำก็เกิดเยอะนะคะ ว่าไป เห็ดไหนๆก็อร่อยหมดละค่ะ ธรรมชาติไม่ได้ซื้อกินบัว ใช่ไหมคะ <laughs> ป่าอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงนะคะ สัตว์ป่าก็ยังอยู่เกือบครบหมดนะคะพวก อืม ที่นี่เขามีกวางอย่างนี้ใช่ไหมก็จะเจอกวางเรนเดียร์อย่างนั้นแหละค่ะ ไม่รู้นะคะ ว่าอันนี้เรียกว่าเห็ดอะไรนะคะ หรือว่าจะเป็นเห็ดหนังไก่จริงๆคะ
Mikä tämä on?
อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่นะคะ ยังคิดอยู่นะคะว่าถ้าเป็นเห็ดตัดตีนะคะจะกี้เลยนะคะ ดอกหนึ่งดอกใหญ่นี่ แต่ <laughs> โอ้ไม่ใช่หรอกค่ะ
Myrkkytä.
เห็ดตัวนี้ค่ะ เห็ดตัวนี้คือเกิดเยอะเหมือนกันนะคะ หลอกเรานะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเกิดบ้างนะคะ นี่แหละค่ะ เกิดเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พามาดูอีกนะคะ นี่ไงคะ นี่นะคะ ก็ไม่จะรู้จะเก็บไปยังไงนะคะ เพราะว่ารั้วมันกินไม่ได้นะคะ เก็บไปก็เอาไปทิ้งอยู่ดีนะคะ อีกแล้วนะคะ เดินมาสองดอกสวยค่ะ เก็บเลยนะคะ น่าจะเยอะแล้วค่ะ แต่ว่าที่ชัดๆคือเขามีสองดอกนี้ เดินมาอีก ก็นี่นะคะ เห็นอยู่ไกลๆ เขาแบบเล่นซ่อนแอบนะคะ โอ้เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ นี่ไงคะ <laughs> แป๊บเดียวก็ได้นะคะ ถ้าได้ดอกใหญ่ๆอย่างนี้นี่ นะคะ คือกำลังเก็บตรงที่เขาซ่อนอยู่นะคะ กว่าเขาจะโผล่ขึ้นมา เพราะว่าถ้าอาทิตย์หน้าฝนตกเยอะใช่ไหมคะ เหมือนเขาตัวเต็มที่แล้วเขาก็จะตายเลยนะคะ แตกตัวแบบระเบิดตุ้ม เป็นเสียงๆนะคะ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ที่มันแตกอยู่ตอนนี้นี่ บางทีก็เพราะว่าเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ตรงนี้คือที่ที่เรามาเก็บเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้งคะ เขาก็กำลังเกิดนะคะ แต่ว่าเล็กอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เอาไว้ก่อนนะคะ ค่อยมาเก็บเขาแต่มีดอกนึงนะคะ ที่ใหญ่แล้วเดี๋ยวเอ็งจะไปเก็บดอกนั้นละค่ะ ตรงนี้ก็เจอนะคะ เอี้ยงคิดว่าจะมาดูหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้มา นู่นนะคะ โอ้ นี่ไงคะ นี่ สองดอกค่ะ เขาก็โอเคอยู่นะคะ เอี้ยงเก็บก่อนนะคะ จากป่านะคะ ก็เลยแวะไปที่ร้านเวียดนามนะคะ เอี้ยงก็ไปซื้อหน่อไม้กับนี่ไงคะ หน่อไม้ที่เขาเป็นกระป๋องนะคะ แต่ไม่มี น้ำยานางนะคะ ต้องซื้อแยกต่างหากค่ะ แต่ก่อนเคยเห็นมีนะคะ เราก็ได้วุ้นเส้นมา ประมาณ หกถึงเจ็ดซองค่ะ ไม่เน้นยี่ห้อนะคะ ถ้ามันไม่มีของอันของไทยเราก็เส้นขนมจีน อ่าฮะ แล้วก็มะละกอค่ะ ซื้อมาก่อนแค่นี้นะคะ อย่างอื่น ไม่มีได้แต่ว่าขาดมะละกอไม่ได้นะคะ แล้วนี่ก็คือเห็ดที่ไปเก็บมาได้ไปนี้นะคะ รอบนี้ได้แต่ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ อันที่อยู่ในตู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ยังไม่ได้เอาเข้าช่องฟรีซนะคะ จะเอาไปแจกเขาแล้วค่ะ ผสมกับดอกใหญ่นี่แหละค่ะ กินกันสองคนไม่หมดหรอกค่ะ และแล้วเอี้ยงก็ทำความสะอาดเห็ดเสร็จนะคะ ตั้งท่าจะทำตั้งแต่ตอนบ่ายนะคะ แต่ได้ทำจริงๆก็ตอนสองทุ่มนะคะ นี่ก็เสร็จประมาณสามทุ่มค่ะ นี่นะคะ ถังหนึ่งก็เอามาใส่กับไอ้นี่กับอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นชามนะคะก็ได้ จนล้นชามขึ้นมาอยู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยิ่งต้องแสงไฟยิ่งสวยงามนะคะ เห็ดเหลืองหรือว่าเห็ดมันปูเราเนี่ย